สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงพิมพ์ใจเดชรุ่งเรืองนะคะ จากเพจหมอพิมพ์ใจค่ะสำหรับใครที่ดูเรื่อง Dare to Love ให้รักพิพากษานะคะ แล้วงงว่าสิ่งที่ทนายทิชาเป็นหรือว่าโรคกลัวขนเงาะเนี่ยมันคืออะไร วันนี้หมอจะมาให้คำตอบกันค่ะ โรคกลัวหรือที่เราเรียกกันว่าโรคโฟเบียนะคะ คือภาวะที่ผู้ป่วยกลัวบางสิ่งบางอย่างอย่างรุนแรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์สิ่งของสถานที่หรือเหตุการณ์บางอย่างนะคะ
พี่กลัวขนเงาะเหรอ
โหไม่ได้กลัวไงมันหยิ่ยๆแค่เห็นก็ขนลุกแล้วเนี่ย
โดยผู้ป่วยเนี่ยก็จะทราบว่าสิ่งที่กลัวเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นะคะ แต่ก็อดที่จะกลัวไม่ได้ค่ะ และพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้เผชิญกับสิ่งที่กลัวค่ะ คือโรคกลัวเฉพาะอย่างหรือว่า specific phobia นะคะ แล้วก็ที่ทนายทิชาเป็นคือกลัวขนเงาะนะคะ ก็จัดอยู่ในประเภทนี้นะคะ เป็นประเภทความกลัวที่เจอได้ค่อนข้างบ่อยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นทนายทิชาที่กลัวขนเงาะแต่ชอบกินเงาะเนี่ย ถ้าไม่รักษาจะต้องตัดขนเงาะตลอดชีวิตเลยนะคะ ซึ่งการใช้ยาเนี่ยต้องทำควบคู่ไปกับพฤติกรรมบำบัดนะคะ เพราะว่าการใช้ยาเพียงอย่างเดียวอาจจะเป็นการแก้ที่ปลายเหตุนะคะ ถ้าหยุดยาไปก็อาจจะมีอาการกลับมาเป็นซ้ำได้ค่ะ